สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนนะจ๊ะ เอ่อ มื้อนี้มีผัดวุ้นเส้นมาฝากนะจ๊ะ ถ้าเป็นภาษาเกาหลีก็สิเอิ้น ฉับเช่นะจ๊ะ ฉับเช่นี่ก็สิเป็นอาหารที่แบบว่าเตรียมเครื่องเตรียมหยังหลายอย่างนะจ๊ะ มื้อนี้เราก็เตรียม อ่า ก็เตรียมของไว้หลายเติบนะจ๊ะ แต่ว่าก็ยังมีแบบบางอย่างที่ว่ามันบ่ได้ใส่อะเนาะ เราก็เอาที่แบบว่าเราสะดวกอะจ้ะ อ่า ฉับเช่นี่ก็สิเป็นอิหยังที่ขั้นตอนหลายมากมากเลยนะจ๊ะ อย่างเช่นพวกหมูพวกหยังนี่เราก็สิหมักไว้ก่อนจั่งซี้นะจ๊ะ พวกผักจั่งซี้ก็ถ้าเป็นผักขมเราก็สิเอาไปลวก ลวกแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ ผักขมก็สิลวกประมาณน้ำหนึ่งได้เลยจ้ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าวิเราก็เอาขึ้นเลยนะจ๊ะ ลวกในน้ำที่มันเดือดจ้ะ แต่ก่อนลวกเราก็เอาไปแช่น้ำเกลือก่อนนะจ๊ะ เพื่อสิฆ่าเชื้อโรคเนาะ นี่จ้ะ น็อกเสร็จก็เอามาน็อกน้ำเย็นนะจ๊ะทุกคน น็อกน้ำเย็นเพื่อคงความสีสด แล้วก็สีก็สิสวยจ้ะ แล้วเราก็สิเอามาหมักกับกระเทียม น้ำมันงา เกลือป่น พริกไทยป่นจ้ะ หมักไว้คือกันจ้ะกับหมูเลย เราค่อยเอามาผัดทีหลัง ไข่ก็สิปรุงแบบเดียวกันนะจ๊ะ ปรุงเกลือป่นแล้วก็พริกไทยคั่วจ้ะ พริกไทยป่นนี่แหละจ้ะ เพื่อที่จะเอามาทอดให้มันเป็นแผ่นแบบนี้ เราก็สิเอามาตัดให้มันเป็นเส้นๆคือจั่งที่เราหั่นผักเมื่อกี้อะนะจ๊ะ อ่า ฉับเช่นี่ก็สิผัดทีละอย่างนะจ๊ะ บ่ผัดพร้อมกัน อย่างเช่นเส้นนี่ก็ต้องหมักคือกันนะจ๊ะ หมักในเครื่องที่เราเตรียมไว้ หมักถิ้มไว้คือกันกับหมูกับผักที่เราหมักเมื่อกี้นะจ๊ะ เนี่ยจ้ะ เราสิผัดทีละอย่างนะคะ บ่ผัดพร้อมกัน เพราะว่าผักทุกชนิดมันสิมีความเหม็นเขียวของมันนะจ๊ะ ความหอมก็สิต่างกันนะจ๊ะ เพราะว่าเคยผัดรวมกันแล้วจ้ะ บ่แซ่บจ้ะ <laughs> ก็เลยมาผัดแยกแบบนี้จ้ะ ผัดแล้วก็เอาแยกไว้ เอาลงไว้ ลงไว้ ลงไว้แบบนี้นะจ๊ะ เพื่อที่สิเอามาคลุกกับ อ่า เครื่องปรุงที่เราปรุงไว้ ที่เราเตรียมไว้อะนะจ๊ะ สิมีน้ำมันงา อ่า แล้วก็งาคั่ว แล้วก็เกลือป่น พริกไทยป่น แล้วก็ เอ่อ ซอสคันจัง แล้วก็ซอสน้ำมันหอยนะจ๊ะ แล้วก็น้ำตาลนำจ้ะ คันมีน้ำผึ้งก็ใส่น้ำผึ้งนำนะจ๊ะ สิเพิ่มความหอมความหวานจ้ะ ก็สิผัดหมูจ้ะ ผัดหมูแล้วเอามาใส่นำกันทุกอย่างคือสิผัดแบบเนี้ยจ้ะ เอาผัดทีละทีละอย่างทีละอย่างแล้วก็เอามาลงไว้แบบนี้จ้ะ เสร็จแล้วก็เอาเครื่องนะจ๊ะ ปรุงเครื่องเลยจ้ะ เราก็สิปรุงเครื่องเพราะว่าเราบ่ทันเอาไปผัดในกระทะอีกเที่ยหนึ่งนะจ๊ะ เราปรุงเครื่องก่อนเพราะว่าสิบ่ให้ผักมันสุกแรงเกินไปจ้ะ คลุกให้เข้ากันนะจ๊ะทุกคน โอ๊ย คลุกให้เข้ากัน ให้เข้าเครื่องทุกอย่างเลยนะจ๊ะ เราก็สิเอาไปตั้งเตา แต่ว่าตอนเราเอาไปตั้งเตาน่ะ เราสิผัดแค่แป๊บหนึ่งค่ะ ตอนนั้นเราก็สิใส่กระเทียมสับ กระเทียมโขลกนี่ล่ะจ้ะ แล้วก็งาคั่ว แล้วก็ อ่า คันจังคือซอสดำอะนะจ๊ะ อีกเทื่อหนึ่ง เพื่อสิเพิ่มความเข้มข้นของผัดของเราอะนะจ๊ะ ตอนนั้นอ่าก็สิผัดประมาณบ่ถึงสองนาทีจ้ะเพื่อสิให้มันมีความไอร้อนเพื่อเครื่องปรุงมันสิสุกอะนะจ๊ะ ก็คือ ตอนนั้นเนี่ยค่ะตอนนี้เลย นะคะหนูผัดแป๊บเดียวผัดสองนาที ก็สิเส้นก็สิสุกพอดีผักก็สิสุกพอดีจ้ะ